สวัสดีครับพ้อกับผมเด้อครับมื้อนี้สิพามาเฮ็ดตำส้มครับพ้อกับช่องอย่าหาเฮ็ด Channel เด้อครับ ผมครับแค่นี้แหละครับไปแล้วครับ วันนี้เราจะมาทำส้มตำกันนะครับ คือแบบ พริกหลายๆอะครับ คือแบบ
มีสิขอ
กัดคำเดียวขี้ทะลุออกไปเลยไหมครับ ใส่พริกเลยครับ แบบ เบิ่ง พริกแสนเม็ดน่ะ เลยใส่ไปก่อน เรา บ่อยากสิเว้า คือผมเป็น คนที่กินเผ็ดที่สุดในหมู่บ้านนะครับแบบยืนหนึ่งนะครับเรื่องพริกเรื่องอะไรครับ ไปครับเดี๋ยวตำกันครับ คือแบบวันนี้อยากกินเผ็ดๆนะครับทุกคน
พอมา
<laughs> ยัง
<laughs>
ใส่กระเทียม สูเรามีลากูดูเรามีลากูดู เรามีลากูดูเรามีลากูดู ว้าว เฮ้ย
ว่าไปจะไปเสี่ยง
มะนาว
ครับ
เราต้องเอาให้ผ่านศอกนะทุกคนมันจะไล่ขี้ไคลทั้งหมดรวบรวมพลังขี้ไคลทั้งหมดแล้วก็ลงที่ศอกแล้วก็ตกใส่นี่นะครับทุกคน ดู โอเคครับ
<laughs>
เสร็จ ต่อไปใส่น้ำปลาครับ ต่อไปชูรส โอเคครับ
เสียบ่
น้ำตาล
เสียบ่
พริกแสนเม็ดนะทุกคน
ไม่ทันได้กินอยู่หอนปากเนาะ
<laughs>
เขามีเหล้าบะฮุงใส่ก่อนเนาะค่อยใส่ <laughs>
อีเหม็นมากเลยทุกคน
ยาวา
คือแบบคุณหนูครับ อี ปลาร้า
เฮ้ย กูว่าบ่เป็นตาแซ่บเอาหอมบ่
หอมอ่ะ อี
กินออกสมๆอยู่
ปลาร้าบูด <laughs> ทุกคน
เดี๋ยวเราจะซื้อให้ดูนะครับ
แล้วเราจะซดให้ดูครับทุกคน อ้าม ดู อ้าม ดีปลาร้า ดูทุกคน
อันเป็นกลาง acting นะ
มันเป็นการแสดงครับทุกคน อี
หนูคนไหนห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
อีปลาร้า
ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ
อี เฮียใส่รถด้วยทุกคน คือใส่ปลาร้าลงไปเลยนะอุ้ยน่ากินมากทุกคน มีแต่เม็ดพริกล้วนๆ
เออเลย
ใส่เส้นนะทุกคน ใส่เส้นนะ ใส่ลงไปเลยนะทุกคน น่ากินมากทุกคน คือแบบยืนหนึ่งอะครับเนี่ย เด็กคนนี้ยืนหนึ่งเรื่องพริกอยู่แล้วครับเดี๋ยวผมให้กินคนแรกเลยคือทุกคนดูครับ คือสุดอยู่แล้ว คือเรื่องพริกสุดอยู่แล้วทุกคน ดู
เผ็ดมากครับท่านผู้ชม
ดูอ่ะอยากขี้แตกอะมีแต่พริก ดู คือยืนหนึ่งอยู่แล้ว ยืนหนึ่งอยู่แล้ว
ผู้เผ็ดแดง
เฮ้ย
แต่ว่า
ยืนหนึ่งอยู่แล้วทุกคน ดู ดูตัวเปิดของผมลุง
อู
อ๋อเร็ว
้ เฮ้ย
ตัวเปิด
เดี๋ยวพักนึง
อร่อย ไงเลย
เฮ้ยกลางปากคอ มันเต็มอยู่
เออตัวเปิด
เอาไป
ดูตัวเปิดของผมครับ
ลอง
เอาให้เพิ่งไหน ตัวเปิดตัวเปิด
มึงเขาเดียว
อืม เออ
ต้องเวลากัน เผ็ดเผ็ด
เฮ้ยบ่าววะ
เอา
ดู
เผ็ดแห้ง
จัดจ้านครับ
เขาลืมผัวตามครับ
อะ
เบิ้งครับ พริกซิเมนต์อ่ะตัวเปิด เร็ว เร็วอ่ะโจ้ มาเอาเร็ว
โอ้ย
การกูปอนมึงเรือ
เดี๋ยว
กูปอนมึงเรือเอา
เอาแลกกันเนาะ เร็วทุกคนน่าตื่นเต้นมากเลยครับ เบอร์เซเนาะ
อะไรกัน
เอาแลกกันเนาะ มึงก่อนนะ
หาวไข่นะ
เออเอา เฮ้ยโจมาตัวเปิด
เลยต้องเปิดเลยต้องเปิดโจ้ของพี่แซวกันและสม
จะเปิดบ้านแสนทองครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว
ตัวเปิดครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
จากไส้
เดี๋ยว
คักกว่าโรคโควิดอีกนะครับโอ้ ปอเลย
ตัวเปิดครับ เบิ่ง
โอ้เอาฮ้อน
นึกว่าแต่ยำพริกซื่อๆเนาะ
กินเลยปะ กินเลย
โอ้บ่กินพริกหรอ
เป็นความหวานนะครับ
นี่แอ
ความนัว
อากาศผามึงไงใส่เบิร์ดกัน
เอาลุงเอาว่าโจตีกินเพื่อโจ โอ้โหมันนี่
ลืมเล่นลุงเขาเดี๋ยว โตไป ไม่ใช่ เอาของ
ครับ ไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ไอเด็กหนุ่มคนนี้
กำลังใจ
ไปเลย
อี
การ
ยังมาไกลไหม งั้นเหรอครับ แชร์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อย่าลืมซื้อแล้วนะครับ
ขอขอบคุณสปอนเซอร์ป้าแดกครับ
ของหลวงพ่อสมาน
ป้าแดกสปอนเซอร์ป้าแดกมันเขานะครับก็ต้องมาเฮ็ดตำส้มกินโอ้ยาก เล็กหน่อยแถวบ้านสปอนเซอร์ป้าแดกเขา
กาลอเฮีย
ครับไปแล้วครับจะได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะ
เดี๋ยว
เออไอ้เหี้ยเอ้ย